อ่ะเดี๋ยวพามาดู ไอ้แปลงนาข้าวพี่น้อง แปลงนาข้าวอีกแปลงหนึ่งที่ผมเคยไอ้ ลงคลิปให้พี่น้องได้ดูได้ชมอะไรพี่น้อง เออสำหรับแปลงนี้เนาะเออแปลงนี้เป็นแปลง นาข้าวที่มันสมบูรณ์นั่นแหละพี่น้องมันสมบูรณ์ ที่ผมลงคลิปให้พี่น้องได้ดูนั่นแหละที่มัน กลมตั้งแต่ ปลายเดือนปลายเดือนสิงหานั่นแหละพี่น้อง ที่มี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาบอกว่าไม่เชื่อว่ามันเป็น ไอ้ข้าว ไอ้เหนียวกขหกอะไรพี่น้อง ก็คือผมเคยพูดไปแล้วเนาะ ไอ้ข้าวที่มันสมบูรณ์เนี่ย มันมันจะมันจะกลมเร็วมันจะกลมเร็ว แล้วก็กลมนานพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูเนาะ ให้ดูเห็นปะ เนี่ยกลมเร็วและกลมนานเห็นไหมมันกลมตั้งแต่ ปลายสิงหา วันนี้ วันที่สามสิบกันยา มันเริ่มบวมแล้วพี่น้องเห็นไหม มันเริ่มบวมแล้วเนี่ยเห็นปะ ข้าวที่มันบวมแบบนี้นะพี่น้องผมผมเคย ให้แนวทางไปแล้วเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่ ในเรื่องของการใส่ปุ๋ยรับห่วง คือข้าวไอ้มะลิหนึ่งศูนย์ห้ากับไอ้ข้าวเหนียวกขหกเนี่ย คือ <coughs> ค่าเฉลี่ยของมันคือ มันจะถอดรวงในช่วงไอ้ประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยตุลาคมเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นนะผมก็คือคือผมเคยให้แนวทางไปแล้วว่าการใส่ปุ๋ยรับรวงควรจะใส่ ก่อนข้าวถอดรวง ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ ก่อนข้าวถอดรวงประมาณหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นนี่ ไอ้ ไอ้สำหรับคนที่ใส่ในช่วงไอ้ ใส่ในช่วงไอ้เขาเรียกว่า กลางเดือนกันยาเนี่ยก็ ก็อาจจะไม่ถึงสามสิบวันเนาะเพราะว่าคือข้าวอันไหนที่ ข้าวอันไหนที่มันสมบูรณ์ผมผมเคยให้แนวทางไปแล้วว่า ข้าวตรงไหนที่สมบูรณ์เนี่ยการใส่ปุ๋ยรับรวงจะต้อง จะต้องเน้นตัวท้ายเน้นตัวท้าย เพื่อให้ข้าวนี่มันมันได้มีเวลาสะสมอาหาร เพื่อให้ข้าวนี่มันได้มีเวลากินปุ๋ย และที่สำคัญคือ ปุ๋ยรับรวงตัวท้ายเนี่ย ตัวท้ายหนักหนักหนักหรือว่าสูงกว่าตัวหน้าเนี่ยไอตัวโพแทสเซียมเนี่ยสูงกว่าตัวหน้าเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการ เขาเรียกว่าทำให้ต้นข้าวนี้แข็ง แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสะสมแป้งสะสมอาหารทำให้รวงใหญ่รวงเต็มรวงดก เห็นบ่เนี่ย วันนี้วันที่ วันที่สามสิบเนาะสามสิบกันยายนเห็นบ่ เนี่ยข้าวเหนียวกขหกเลยพี่น้องนี่เห็นบ่ มันบวมแล้วบางต้นก็บวมเนี่ย เออบางต้นก็เพิ่งจะเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มสวยพี่น้องเออบางต้นก็หากะกลมก็มีเห็นไหม แต่มันมันเขาเรียกว่า ไอ้เวลาเราใส่ปุ๋ยรับรวงเราต้องดูค่าเฉลี่ยพี่น้องเราต้องเบิ่งค่าเฉลี่ย เออข้าวอันไหนที่มันสมบูรณ์มันจะได้เปรียบในเรื่องของการสะสมอาหารนั่นแหละผมถึงบอกว่าใส่ปุ๋ยเนี่ย เออใส่ปุ๋ยเร็วเออได้ประโยชน์กว่าใส่ปุ๋ยช้า เออเพราะว่าถ้าเราไปรอให้มันกลมเออรอให้มันกลมพร้อมกันเบิดนะแล้วก็มี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาคือกันบอกว่า ข้าวยังไม่กลมดีเพิ่นว่า รอใส่ปลายเดือนกันยาได้บ่ <laughs> มันก็ช้าเกินไปเนาะมันช้าเกินไป เพราะนั้นเนี่ยการใส่ปุ๋ยรับรวงนี่พี่น้องมันต้องใส่ในช่วง กลางเดือนกลางเดือน ประมาณวันที่สิบเนี่ยสิบถึงยี่สิบอันนี้พูดถึงค่าเฉลี่ยนะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ดูต้องดูหน้างาน ถ้าข้าวเรามันมันสมบูรณ์เนี่ยถ้าเขาเฮามันสมบูรณ์เราก็ ใส่ในช่วง ต้นเดือนก็ได้เพื่อให้ข้าวนี่มันมันได้มีเวลาสะสมอาหารแต่เพียงแต่ว่าสูตรปุ๋ยนี่เราจะต้องปรับพี่น้องสูตรปุ๋ยนี่เราจะต้องปรับสำหรับข้าวที่มันสมบูรณ์เนี่ยเราจะต้อง <coughs> ไม่ใส่ยูเรียเยอะจนเกินไปจะต้องใส่โพแทสเซียมให้มันเยอะกว่ายูเรีย เพราะว่าอย่างผมจึงว่าแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวให้ดู เมื่อกี้ก็ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก็ลืมย้อนถามเนาะเออลืมลืมย้อนถ่ายให้พี่น้องดูตรงนี้ นี่ เป็นไดพี่น้อง เป็นได เนี่ยคือข้าวที่มันสวยเกิน หรือข้าวที่มันงามเกิน โดยเฉพาะข้าวบริเวณไหนที่ มันอยู่ใกล้ต้นไม้นี่สำคัญมากพี่น้องสำคัญมากๆเลย ผมบอกเลยว่าเนี่ย ถ้าข้าวที่มันสวยเกินแล้วมันอยู่ใกล้ต้นไม้แบบเนี้ย ร้อยละห้าสิบพี่น้องเออได้ครึ่งเสียครึ่ง เพราะฉะนั้นผมเคยให้แนวทางไปแล้วว่า คือข้าวที่มันใกล้ต้นไม้หรือว่าอยู่ใกล้ ไอ้เขาเรียกว่าอยู่อยู่ใกล้ไอ้ขอบคันนาเนี่ย ผมบอกว่าคือถ้า ถ้าไม่จำเป็นจริงนะบ่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้องไม่ต้องใส่ปุ๋ยตั้งแต่แรกเริ่มเลย เพราะว่าอย่างผมคือว่าจังซี่ คือใส่ไปก็พี่น้องก็ดู อืม คือใส่ไปเหมือนเหมือนมันไม่มีประโยชน์เลยเด้พี่น้อง เออมัน มันบ่มีประโยชน์เลยพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าอย่างคือบ่มีประโยชน์ เอาพี่น้องก็ดูอะ เห็นไหม มันเป็นแบบนี้มันล้มจมน้ำแบบนี้ ผมบอกเลยว่าร้อยทั้งร้อยพี่น้อง ข้าวมันใส่เม็ดไม่เต็มหรอก ใส่เม็ดบ่เต็ม ถึงใส่เม็ดได้ก็เป็นเม็ดดำเม็ดด่างเม็ดลีบพี่น้อง เพราะว่าอย่าง ก็ ใบมันทับถมกันพี่น้อง ใบมันทับถมกันนี่เห็นไหม ใบมันทับถมกันพอใบมันทับถมกัน เออมันก็สังเคราะห์แสงได้ไม่ค่อยดี พอสังเคราะห์แสงได้ไม่ค่อยดี เป็นอย่างเกิดขึ้น มันก็หาสารอาหารได้ไม่ค่อยดี มันก็ส่งผลถึงเมล็ด ผมถึงบอกว่า บริเวณไหนที่มันอยู่ใกล้ต้นไม้ หรือว่าบริเวณไหนที่มันต้นสูงๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าคือไม่ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยมันพี่น้อง ไม่ว่าจะรอบแรกรอบสองรอบสามอิหยังก็แล้วแต่บ่ต้องไปใส่มัน เออคือข้าวบริเวณไหนที่มันเขาเรียกว่า มันอยู่ใกล้ต้นไม้ริมนาริมอะไรแบบเนี้ย ที่มันสวยๆน่ะเออบ่ต้องไปใส่พี่น้องตั้งแต่รอบแรกเลย เพราะว่าใส่ปุ๋ยไปมันก็บ่มีประโยชน์พี่น้องมันมันจะเป็นโทษซะด้วยซ้ำ เออเป็นโทษยังไงก็แบบนี้แหละพี่น้อง เออมันไม่ได้อะไรเลยเออแบบนี้เนี่ยฟางก็ไม่ได้พี่น้องฟางก็บ่ได้เพราะว่าหยัง มันจมน้ำไงพี่น้องมันเน่า <laughs> แม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ อันนี้จึงเป็นอีกเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างพี่น้องเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง สำหรับชาวนามือใหม่ที่ ยังไม่เคยทำนาหรือว่าทำนาเป็นปีแรก เอออยากจะแก้ปัญหาหรือว่าเจอปัญหาสำหรับข้าวที่ล้มในช่วงก่อนที่ข้าวจะถอดรวง โดยเฉพาะบริเวณที่มันใกล้ต้นไม้ใกล้ขอบนาข้าวงามเกินไปเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยข้าวที่มันเสียประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ผมจะ ประเมิน น่าจะประมาณสัก คือถ้าได้เต็มที่นะ สองกระสอบปุ๋ยพี่น้องเออสองกระสอบปุ๋ย เออสองกระสอบปุ๋ยเลยได้เนี่ยที่มันล้มแบบนี้นะพี่น้อง อ่าถ้าถ้าสมมุติว่าถ้ามันถ้ามันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเออมันจะได้ผลผลิตประมาณสองกระสอบปุ๋ย เออผมกะด้วยสายตานะ เออ เพราะว่า ข้าวเนี่ย คือผมผมเคยเกี่ยวพี่น้องผมเคยเกี่ยวไอ้ ประมาณสัก ไอ้ มัดมัดหนึ่งก็ประมาณสักห้ากำมือเนาะห้ากำมือเออห้ากำมือเนี่ยจะได้หนึ่งมัด เออข้าวเนี่ย ข้าวหนึ่งกระสอบเออข้าวหนึ่งกระสอบ ปุ๋ยยูเรียเย็บเนี่ยเออมันจะอยู่ประมาณสักไอ้ ยี่สิบมัดพี่น้องเออยี่สิบมัด เออมันสิได้กระสอบหนึ่ง เออคือดูจากสภาพข้าวที่มันสวยๆประเมินจากสายตาตรงเนี้ย เออบริเวณที่มันเสียหายเนี่ย เออมันจะเสียหายประมาณสองกระสอบปุ๋ยพี่น้องเออสองกระสอบปุ๋ย เออกระสอบปุ๋ยยูเรียเย็บก็ สมมุติว่าตีเป็นเงินเนาะสมมุติว่าตีเป็นเงิน เออก็ที่เสียหายสองบริเวณนี้ก็ ไอกระสอบยูเรียหนึ่งก็ตอนนี้ข้าว ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่มันกระสอบประมาณกระสอบละเจ็ดแปดร้อย ประมาณสี่สิบกิโลเออ กระสอบเจ็ดแปดร้อยสองกระสอบก็ประมาณ พันสามพันสี่ เพราะฉะนั้นนะเห็นบ่ คือ เราเราเราเสียประโยชน์ไปเฉยๆพี่น้องเสียประโยชน์เสียเงินไปซื่อๆในเรื่องของการ หว่านปุ๋ย เออผมเคยให้แนวทางไปเลยแหละว่า ไม่ต้องไปใส่พี่น้อง บ่ต้องไปใส่ เออ เพราะว่าถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยมัน มันแบบนี้แหละพี่น้อง มันแบบนี้แหละ คือมัน มัน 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 มันไม่ค่อยมีประโยชน์พี่น้อง มันบ่ค่อยมีประโยชน์ เออ ใส่ไปแล้วก็ทำให้ข้าวล้ม เออ พอข้าวล้มก็เฮ็ดแนวใดล่ะ เออ ก็ ก็บ่ได้เนาะ เออ เกี่ยวไปก็บ่ได้อิหยังเลยพี่น้อง เออ ถึงได้มันก็ได้น้อย มัน มันไม่คุ้มค่านั่นแหละ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง เอาไปพิจารณาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นแนวทาง สำหรับข้าวบริเวณไหนที่มันอยู่ใกล้ต้นไม้เนี่ย เออ คือเอาไว้เป็นแนวทางปีหน้าแล้วกันพี่น้อง เอาไว้เป็นแนวทางปีหน้า เออ คือข้าวบริเวณไหนที่มันล้มในปีนี้นะพี่น้องนะ เออ บริเวณไหนที่มันล้มในปีนี้ เออ ปีหน้าเฮาสิต้องปรับปรุง เออ อย่างเช่นบริเวณนี้มันล้มใช่ไหม เออ ปีหน้าเนี่ยบริเวณเนี้ยเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้อง เราไม่ต้องใส่ปุ๋ย เออ แล้วก็ทำการตัดพี่น้อง เออ ตัดในช่วงไหน ตัดในช่วงกลางเดือนพี่น้อง กลางเดือนสิงหาคม เออ กลางเดือนสิงหา หรือว่าปลายเดือนสิงหาคมก็ได้ ตัดเลย เออ ตัดแล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้อง เออ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวมันล้มพี่น้อง เออ เพราะว่าถ้ามันล้มแล้วนี่ แบบเนี้ยเราจะไปแก้ไขยังไง มัน มันก็ไม่ทันแล้วพี่น้อง เออ ถึง ถึงสิปล่อยน้ำออก มันก็เหมือนเดิมพี่น้อง มันก็เหมือนเดิม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน เอ่อ ระบบลำต้น เอ่อ ระบบไอ้ของไอ้ต้นข้าวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันหัก มันงอ มันผิดรูป ผิดอันไปแล้ว เออ แม่นบ่ เพราะ เพราะฉะนั้นนี่ เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง พิจารณาเพื่อเป็นแนวทาง เออ ปีหน้าเราจะได้ไม่ ไม่พลาดพี่น้อง เออ พยายามจดบันทึก พยายามจำว่าบริเวณไหนที่ข้าวที่มันสวยเกิน ที่มันงามเกิน พยายามจำ เออ แล้วปีหน้าเอาไปปรับแก้พี่น้อง เออ เจ้าของนาจะรู้ดีที่สุดพี่น้อง เออ แต่สำหรับคนที่ทำนาเป็นปีแรกก็อาจจะยังไม่รู้เนาะ เออ ผมก็คือกันพี่น้อง เฮ็ดนาปีแรก สอง ปี สาม ปีก็อาจจะมีผิดพลาดบ้าง เออ เพราะว่าเรายังไม่ชินพื้นที่พี่น้อง เออ แต่ถ้าหลังจากปีที่สาม ปีที่สี่ ปีที่ห้าไปแล้วเนี่ย เราเริ่มชินพื้นที่ เออ เราเริ่มรู้จักตรงไหนสูง ตรงไหนต่ำ ดินตรงไหนงาม ตรงไหนไม่งาม เออ เวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็ เราก็รู้พี่น้อง เราปรับใช้ พยายามปรับใช้ เพราะนั้นเพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทาง เออ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายพี่น้อง มาเล่าสู่กันฟัง เออ สำหรับแปลงนาข้าวที่ เอ่อ ควรจะปรับแก้ไขในเรื่องของการใส่ปุ๋ย เอ่อ หรือในเรื่องของการ เอ่อ เขาเรียกว่า จำกัดความสูงของต้นข้าว เออ เพราะว่าถ้ามันล้มมาแล้วนี่ เสียหายพี่น้อง เสียหาย เออ ตอนนี้คือแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว อ่า ก็โอเค ประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม